วันที่ 9 มิถุนายน 2565 เวลา 14 นาฬิกา นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธีเปิดหอผู้ป่วยสุพรรณิกา โดยโรงพยาบาลบุรีรัมย์ได้พัฒนาศักยภาพบริการผู้ป่วยเฉพาะด้านจิตเวชและยาเสพติด ตามแผนพัฒนาระบบบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข ภายใต้หลักการและกรอบแนวคิดให้บริหารจัดการระบบบริการสุขภาพที่สำคัญของประเทศคือสร้างระบบการดูแลเชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อในสถานบริการทุกระดับ โดยมีเป้าหมายดำเนินการเพื่อลดอัตราป่วย ลดอัตราตาย ลดความแออัด ลดระยะเวลารอคอย และบูรณาการงานสุขภาพจิตผ่านกลไกเขตสุขภาพ และดำเนินการพัฒนาระบบบริการด้านต่างๆ จึงได้จัดตั้งหอผู้ป่วยในสุพรรณิกาขึ้น สำหรับรองรับผู้ป่วยที่มีปัญหาวิกฤตด้านจิตเวชและยาเสพติดให้สามารถเข้าถึงบริการได้สะดวกรวดเร็ว ลดการส่งต่อ ปลอดภัยตามมาตรฐาน ได้รับการดูแลแบบองค์รวมและครอบคลุม 4 มิติ วันที่ 10 มิถุนายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และคณะผู้บริหาร เปิดการประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์เขตสุขภาพที่ 9 มหกรรมกัญชา 360 องศา ปลดล็อกกัญชาประชาชนได้อะไร เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านกัญชาทางการแพทย์ กัญชงเพื่อเศรษฐกิจ และเพิ่มการเข้าถึงการให้บริการกัญชาทางการแพทย์แก่ประชาชน ผู้ประกอบการและบุคลากรทางการแพทย์ พร้อมส่งมอบต้นกัญชา 1,000 ต้นให้แก่ประชาชน ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 20 มิถุนายน 2565 เวลา 9:30 น.นายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุก ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 9 พร้อมด้วยแพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุล สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ 9 และคณะ รับฟังการนำเสนอประเด็นตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติเขตสุขภาพที่ 9 รอบที่ 2 ปี 2565 เขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 มิถุนายน 2565 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานและรับฟังปัญหาเพื่อนำไปวางแผนในการตรวจราชการครั้งต่อไป ทั้งนี้ได้ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 9 ณ ห้องประชุมนิลอย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายแพทย์พิเชษฐ์ พืชขุนทศ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ นายแพทย์ภูวดลกิติวัฒนาสาร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุรีรัมย์ ผู้คณะผู้บริหาร และบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ให้การต้อนรับ และได้มีการลงพื้นที่คปสอ.ต่างๆ เพื่อเป็นการตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจในแก่บุคลากรทางการแพทย์ และในวันที่ 22 มิถุนายน 2565 ณ ห้องประชุม 901 โรงพยาบาลบุรีรัมย์ นายแพทย์พงษ์เกษมไขมุก ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยแพทย์หญิงอัชรา นิธิอภิญญาสกุล สาธารณสุขนิเทศและคณะ สรุปผลการตรวจราชการตามประเด็นตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 9 รอบที่ 2 เพื่อคืนข้อมูลให้กับพื้นที่และนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป วันที่ 23 มิถุนายน 2565 หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว.จังหวัดบุรีรัมย์ ออกปฏิบัติงานณโรงเรียนอมรสิริสามัคคีหมู่ 4 ตำบลบ้านคู อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายแพทย์พิเชษฐ์ พืชขุนทศ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในการเปิดงาน และนายสุรชัย ชุตินธนารักษ์ สาธารณสุขอำเภอนาโพกล่าวรายงาน ในพิธีเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว.ในพิธีเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว.มีผู้มารับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป 173 คน บริการทันตกรรม 85 คน บริการแพทย์แผนไทย 22 คน บริการเวชกรรมฟื้นฟู 6 คน รวมทั้งสิ้น 286 คน และมีบริการส่งต่อผู้ป่วยเพื่อรักษาต่อ 13 คน วันที่ 27 มิถุนายน 2565 นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ และนายแพทย์พิเชษฐ์ พืชขุนทศ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ นำเสนอผลการดำเนินงาน To Be Number One จังหวัด ณ ห้องประชุมศูนย์ประสานงาน To Be Number One บุรีรัมย์ ณ ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้ข้อมูลและต้อนรับคณะอนุกรรมการเพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานเก็บคะแนนการประกวดจังหวัด อำเภอ และชมรม To Be Number One ระดับประเทศรอบลงพื้นที่จำนวน 4 แห่ง คือจังหวัดบุรีรัมย์กลุ่มต้นแบบระดับเงิน อำเภอห้วยราชกลุ่มดีเด่น โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม กลุ่มต้นแบบระดับเงิน วิทยาลัยการอาชีพสตึกกลุ่มดีเด่น คณะอนุกรรมการประกอบด้วย นายสมบูรณ์ไตรศิลานันท์ อดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน และนางนาตยาทฤษฎิคุณ อดีตผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ 9 กรมสุขภาพจิต ในวันที่ 28 มิถุนายน 2565 คณะอนุกรรมการตรวจเยี่ยม ได้ลงพื้นที่จำนวน 4 ชมรมได้แก่ ชมรม To Be Number One CPO บุรีรัมย์ บริษัท CPO จำกัด กลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 2 ชมรม To Be Number One สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน กลุ่มต้นแบบระดับเงิน ชมรม To Be Number One โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม กลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 2 ชมรม To Be Number One เรือนจำอำเภอนางรอง กลุ่มดีเด่น วันที่ 30 มิถุนายน 2565 ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงคุณหญิงกอบจิตลิมปพยอม ประธานการตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี และคณะ ได้ตรวจเยี่ยมณสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีบ้านหนองใหญ่ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ และสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีร่มโพธิ์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายแพทย์พิเชษฐ์ พืชขุนทศ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานกล่าวต้อนรับ โดยมีวัตถุประสงค์ของการตรวจเยี่ยมเพื่อติดตามความก้าวหน้า และร่วมหาแนวทางพัฒนาและแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานตามเป้าหมาย โดยมีคณะผู้บริหารของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ รวมทั้งของหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และทีมสมาชิกแม่บ้านสาธารณสุขสาขาบุรีรัมย์ร่วมให้การต้อนรับ